พอรู้ว่าใครถูกหวย อยากร่ำอยากรวยเลยรีบกล่าวหา หยิบจาก 30 ล้านเชียวนะ เงินทองขึ้นตาเลือดพาดบานแต่ไทย มาเลยมาเป็นพวกกันเร่งรีบเร็วพลันอายัดเงินมันเอาไว้ ไม่นานนี้ก็ได้ใช้ ตัวใหญ่ไก่เกลี่ยเฮียเพื่อแบ่งปัน
ปาฏิหารย์หวย 30 ล้าน แก่นเรื่อง ครูปรีฟ้องร้องหมวดจรูญในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร พยานโจทก์ ครูปรีชา เจ้บ้าบิ่น เจ๊พัด จ้เกียว เจ๊กุ้ง เจ๊ขายไก่ เจ้าชายนมเปรี้ยว ครูแดง นายแผน ผู้จัดการตลาดนัด ผู้จัดการธนาคาร ผู้กองมาแย้ว ตำรวจภาค 7 เจ้าหน้าที่กองสลาก สืบพยานมุ่งประเด็น 1. ครูสั่งซื้อหวยฉบับที่ถูกรางวัล ยืนยันจากลายสั่งซื้อกับบ้าบิ่น 2. ครูไปรับหวยฉบับที่ถูกรางวัลวันที่ 31 ตุลาคม 2560 มีแม่ค้าขายหวย 3 คนยืนยัน 3. ครูทำหวยหาย อันนี้บ่มียืนยัน 4. มีคนเก็บหวยของครูได้ นายแผน และแม่ค้าขายไก่ ให้การว่าได้ยินเสียงคนร้องว่ามีคนทำหวยตก 5. คนเก็บได้คือคนนำไปขึ้นเงิน เจ้าหน้าที่กองสลาก ให้การว่ารายชื่อผู้นำหวยไปขึ้นเงินคือหมวดจรูญ ประเด็นที่ถูกหักล้าง 1. ครูสั่งซื้อหวยทางไลน์จริง แต่บ่ได้ระบุ 6 โต ระบุแค่ 26 บ่สามารถใช้ระบุกรรมสิทธิ์ว่า บ่ว่าครูสิไปรับหวยหรือบ่ หรือแม่ค้าเอาหวยฉบับนั้นไปขายให้คนอื่น 533726 ก็ยังคงบ่เป็นของครู เพราะครูบ่ได้สั่งทั้ง 6 ตัว 2. ครูไปรับหวยวันที่ 31 ตุลาคม ถูกหักล้างจากปากคำของเจ๊กุ้ง ที่ให้การกับกองปราบว่าไปตลาดเรดเจอครูวันที่ 27 ตุลาคม และถูกหักล้างจากการสืบตำแหน่งที่อยู่จากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ และถูกหักล้างจากข้อมูลการติดต่อทางโทรศัพท์มือถือ จากภรรยาและจากคำให้การของเพื่อนครูตามคลิปเสียง 3. เรื่องมีคนเก็บหวยของครูได้ น้ำหนักบ่เพียงพอจะยืนยันได้ว่าหวยที่นายแผนและแม่ค้าไก่ได้ยินว่ามีคนทำตกสิเป็นหมายเลข 533726 และบ่มีพยานเอกสารและประจักษ์พยานว่าหมวดจรูญเป็นคนเก็บหวยของครูปรีชาที่ตก 4. เรื่องหมวดจรูญรู้ตัวว่าผิดจึงพยายามถอนเงินก่อนจะถูกอายัดนั้น ถูกหักล้างจากปากคำของผู้จัดการธนาคาร และข้อเท็จจริงจากใบจองรถรวมทั้งจำนวนเงินที่ถอน พยานจำเลยมีดังนี้ ทนายจำเลย ลุงจรูญ ป้าลาวัลย์ เจ้าหน้าที่ของ AIS พนักงานสืบสวนเมืองกาญจน์ เพื่อนครูของครูปรีชา ลูกค้าหวยของเจ้บ้าบิ่น และยังเหลือการสืบอีก 4 วัน คาดว่าวันละ 4 ปาก การสืบมุ่งประเด็นครูปรีชาบ่ได้มาที่ตลาดเรดซิตี้ในวันที่ 31 ตุลาคม และลุงจรูญเป็นผู้ที่ไปตลาดเรดซิตี้และซื้อสลากใบดังกล่าวมาโดยตนเอง ในแง่ของเส้นทางหวยสู่แผงนั้นบ่ต้องพิสูจน์กันอีกแล้ว ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันว่าวันที่ 31 ตุลาคม สลากดังกล่าวอยู่ที่แม่ค้าหวยในตลาดเรดซิตี้ การสืบพยานของฝ่ายจำเลยก็จะเริ่มจาก 1. ลุงจรูญไปตลาดแยกตลาดกับป้า ลุงซื้อหวยและกลับบ้านพร้อมป้า ส่วนอีกมุมหนึ่งฝ่ายจำเลยจะต้องนำสืบให้เห็นว่า ครูบ่ได้ไปที่ตลาดเรดซิตี้ในวันที่นั้น และต้องหักล้างข้ออ้างที่ว่ามื้อนั้นหวยเลขท้าย 26 บ่มีบนแผง ซึ่งหลังจากสืบสวนมา 2 วัน เฮามาถึงที่ลุงไปตลาด และครูบ่ได้ไปตลาด แต่เลิกงานแล้วไปรับลูกสาวที่โรงเรียนอีกแห่งแล้วกลับบ้าน มีพยานบอกเล่าและนิติวิทยาศาสตร์ยืนยัน ส่วนหวยเลขท้าย 26 ยังมีบนแผงในมื้อนั้น ได้รับการยืนยันจากลูกค้าหวย พยานปากลูกค้าหวยป้าบ้าบิ่นให้การหักล้างคำให้การของเจ้บ้าบิ่น และครูที่ว่ารู้ตัวว่าถูกหวยตั้งแต่วันแรกที่หวยออก มีหลักฐานภาพการติดต่อทางแอปพลิเคชัน LINE ยืนยันว่าวันที่ 6 พฤศจิกายน 2560 เจ้บ้าบิ่นยังบ่รู้เลยว่าไผซื้อหวย 533726 ที่เห็นภาพบนแผงของเจ๊พัดไป ในส่วนของพยานจำเลยที่เหลือ น่าจะเป็นไปในบทบาทหลักๆ ดังต่อไปนี้ 1. เจ้าหน้าที่กองปราบปราม เพื่อชี้แจงการเข้ามาทำคดีของกองปราบตั้งแต่ต้น 2. เจ้าหน้าที่จากปอท.เพื่อชี้แจงการได้มาของคลิปเสียงพยานวัตถุในคดีว่ามีที่มาจั่งใด เพื่อมุ่งประเด็นนำสืบให้ได้ว่าครูปรีชาบ่ได้ไปตลาดเรดซิตี้ในวันที่ 31 ตุลาคม 2560 และยังคงมีประเด็นที่ต้องทั้งนำเสนอและหักล้างคำให้การฝ่ายโจทก์ที่ต้องนำเสนอน่าจะเป็นประเด็นของหวยที่มีเลขท้าย 3 ตัวเหมือนใบที่ถูกรางวัล แต่ 3 ตัวหน้ามันบ่ใช่ ตามที่ปรากฏในหนึ่งในคลิปเสียงของขบวนการพยายามตกหวยโดยการสร้างข่าวลือ สร้างหลักฐานและพยานเท็จหักล้างพยานปากหนึ่งที่อ้างว่าเห็นลุงจรูญเป็นคนบอกว่า ไผทำหวยตก แต่ยังเหลือวันสืบอีกตั้ง4วัน น่าจะมีพยานเซอร์ไพรส์พยานใหม่ที่ต้องบังคับให้มาให้ได้ ห้ามเลี่ยงหลบ ไผประเด็นนี้ยังอยู่ในการคาดเดาของทุกคน หากว่าอีฉันเป็นผู้เขียนบทภาพยนตร์ปาฏิหาริย์หวย 30 ล้านเองแล้วก็ซีนาริโอฉากสุดท้ายก่อนปิดกล้อง จะต้องฟินเฟอร์ด้วยตัวละครลึกลับโผล่มาครั้งแรกและครั้งเดียว ฮือฮาเป็นที่จดจำของผู้ชม เปิดตัวเธอด้วยเสียงเพลง ไก่จ๋าและตามด้วยคลิปเสียงระทึกขวัญส่งให้ฉากปิดกล้องของภาพยนตร์ขึ้นสู่พรมแดง และทำให้วาทกรรมพ่อไม่ได้ซื้อ เป็นอมตะ เคลียร์วาทกรรม ความจริงก็คือความจริง พร้อมคนพูด เข้าคลองเปรมอินไปเสียให้หมด ขอขอบคุณข้อมูลบุหลันปันศรี จากเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนเด้อค่ะ
โอ้ยแล้วใครจะเชื่อว่าจะเสือกับหนูเขี้ยวตัน15 ล้านคงหมดสิ้นกัน ว่าจะกินมันมันไม่ง่ายได้ โอ้ยแล้วใครจะเหลือ มีแต่เสือมือเปล่าจนเขาดิ้นตาย15 ล้านเรื่องมันวุ่นวายหวยหดหวยหายตายคุกอย่างเดียว